ค่ะ 5 ทุ่มค่ะ คือว่าเพิ่งจะทอดพริกเสร็จ เพิ่งจะทอดพริกเสร็จเนี่ยอันนี้นะคะ เราพร้อมจะส่งคุณลูกค้าพรุ่งนี้ แต่ว่าคืนนี้เราต้องซับน้ำมันไว้ก่อนทุกคน ดูเวลาซับน้ำมันนะใช้กระดาษเยอะมากนะขอบอกนะคะพริกทอดเรานะคะ บอกเลยว่า กว่าจะสำเร็จได้กว่าจะลูกค้าติดเนี้ย กว่าจะลูกค้าแบบสั่งแล้วสั่งอีกนะ มันก็มีความพยายามทำกันนานมากค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะ แต่ว่ารู้ไหมทั้งเนี่ยทั้งกะละมังนี้นะทอดคนเดียว จริงๆค่ะทุกคนทอดคนเดียว เพราะว่า ถ้าจ้างก็จะเป็นแบบช่วงที่ตัดพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะจ้างตัด แต่ถ้าทอดอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทอดคนเดียวค่ะทุกคนทอดคนเดียวเลย เพราะว่าทำคนเดียวเลยค่ะ อันนี้เราก็จะซับน้ำมัน กะละมังนี้ได้ถึงประมาณ10 กิโลค่ะทุกคนประมาณ10 กิโล นี่นะคะ กว่าจะมาเป็นพริกทอดนะคุณลูกค้าได้ทานของสดใหม่นะคะ แล้วก็ไม่เก่าค่ะทุกคนมันก็จะมีความหอมกรอบและก็อร่อยนะคะ เพราะว่าเราทำสดๆใหม่ๆทุกวัน บอกเลยว่าแต่ละวันไม่มีของค้างค่ะ เพราะว่าทำไม่ทันจริง ๆ ค่ะทำไม่ทันเพราะว่า ตอนนี้ก็คือว่าทำอยู่ทอดเนี่ยทอดนี่คือทอดคนเดียวค่ะทำไม่ทันจริงๆจริง ๆ ค่ะ นี่ค่ะทุกคนเราต้องซับใส่ถุงเนี้ยถุงนี้มันก็ได้ประมาณสัก3-4 กิโลค่ะทุกคนถุงใหญ่มากเลยนะ เราต้องรองเป็นชั้นๆค่ะ อย่างนี้นะคะนี่ค่ะลองเป็นชั้นๆทิ้งไว้ก่อน1 คืนค่ะ เพื่อที่ซับน้ำมันให้มันแห้งนะคะให้มันแห้งเวลาส่งหาลูกค้าลูกค้าได้ไม่ด่าค่ะ นี่ค่ะ โอ้โหแบบมันเชื่อไหมว่าพริกทอดมันมีเรื่องเล่ามากมายเลยนะทุกคนเรื่องเล่าแบบสารพัดเลยนะกว่าจะมากลายเป็นพริกทอดเนี่ยค่ะ เริ่มตั้งแต่ตอนที่ว่าช่วงโควิด แรงๆเลยแรก ๆ เลยนะคะ ขายอย่างอื่นไม่ได้สักอย่างเลยเปิดร้านขายของก็ปิดร้านปิดกิจการหมดเลยค่ะทุกคน ได้มาเจอพริกทอดเนี่ยค่ะ ถือว่าช่วยชีวิตไว้ทีเดียวเลยค่ะทุกคนค่ะ ถือว่าช่วยชีวิตไว้ทีเดียวนะคะ อันนี้ค่ะถุงนี้นะเราจะ ถุงนี้น่าจะประมาณ 4-5 กิโลค่ะทุกคน